หั่นเห็นบ่ เห็นหน้าพ่อน่ะ มันบ่ได้ไห้เด้
เอา
มันหัว
โอ้ยเนาะ ก็ซีนไผซีนมันเนาะ มันสิเกี่ยวหยังกัน ผู้นั้นก็มาเบิ่งงานนะ มาดูแลงานเนาะ
วาย
แม่นบ่
ห่วย ไปได้มาแต่ไสล่ะ คือหลายแท้
โอ้ย อีพ่อกับไอ้จืดเพิ่นพากันไปภูตั่ว โอ้ย
สาวกุหลาบครับ
อีพ่อกับไอ้จืดเพิ่นพากันไปภูตั่ว มาไกลหลายกล้อง
โอ้ย อีพ่อกับไอ้จืดเพิ่นพากันไปภูตั่ว
สงกรานต์นี่ไปเที่ยวไส
บ่ทันละมีหม่องไป
แม่นบ่
ถ้าพ่อใหญ่ฮีโน่พาไปอยู่ <laughs> ลาวว่าลาวสิพาไปเที่ยวสกล แม่นบ่
สิไปมื้อนี้แหละ
เอ้า อัดทันแล้วอยู่
บ่แล้วก็บ่ได้ถ่าแล้วเนาะ งานไผงานมันเนาะ
โอ้ย อีพ่อกับไอ้จืดเพิ่นพากันไปภูตั่ว
ได้มาบักหลายหนึ่งก็เลยเอามาให้ซั้นดอก พอได้แกง ได้มาบักหลายหนึ่งก็เลยเอามาให้ซั้นดอก
ได้มาบักหลายหนึ่งก็เลยเอามาให้ซั้นดอก
พอได้แกง
พอได้แกง
เอา อย่าลืมติดตามสาวราตรีครับ สิเม็งไพเดอะซีรีส์ ซีรีส์บ้านดอนแคน ซีซั่น 4 ตอนที่ 8 ได้พี่น้องเด้อ ซีนที่คุณรอคอย ซีนที่เอฟซีรอคอยมาโดนครับ
ค่ะ
ซีนนี้อย่าพลาด ตอนนี้อย่าพลาดเด็ดขาด เอาติดตามให้กำลังใจกับสาวราตรีต่อไปครับ ขอบคุณที่รับชมครับ
ครับผม